คลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงการฝึกใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้องนะครับ ในการออกเสียงพยัญชนะนะครับ ตัวยอยักษ์ หอหีบวอแหวนออ่าง แล้วก็ฮอนกฮูกนะครับตัวอักษรกลุ่มนี้นะครับ ก็จะใช้การออกเสียงมาจากโพรงปากด้านในนะครับ เปรียบเทียบเหมือนอันนี้เหมือนเป็นช่องปากนะครับ การเปล่งเสียงของกลุ่มนี้คือการเปล่งเสียงมาจากโพรงปากด้านในอ่ะแต่ละตัวก็จะมีตัว ลักษณะที่ต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับอ่ะอย่างยอยักษ์ยอยักษ์เปล่งเสียงมาจากโพรงปากด้านในแล้วก็จะมีการใช้ขากรรไกรขยับด้วยอ่ะนะครับ ส่วนวอแหวนวอแหวนก็จะใช้อ่าตัวริมฝีปากประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือเปล่งเสียงจากโพรงปากด้านในแต่ก็มีตัวริมฝีปากมาร่วมด้วยนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับหอหีบฮอนกฮูกแล้วก็ออ่างนะครับ ก็ ออกเสียงคล้ายกันนะครับ ในตัวออ่างก็จะพูดไปใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็คือ การออกเสียงสระนะครับ ถ้าฝึก อี พี หนึ่งมาแล้วก็อาจจะฝึกเสียงออ่างได้เข้าใจแล้วนะครับ ส่วน หอหีบกับฮอนกฮูกนะครับ ก็ออกเสียงเหมือนกันนะครับ ก็คือเปล่งเสียงจากโพรงปากด้านในนะครับ โอเค ง่ายๆนะครับ อ่าคราวนี้ลองมาไล่เสียงการออกเสียงทีละตัวนะครับ เป็นตัวอักษรผสมกับเสียงสระนะครับ เอาที่ยอยักษ์ก่อนนะครับ ก็ อ่ายา ยอ โย ยู เย ยี ยือนะครับอ่าหอหีบนะครับหาหอโห หูเห หีหือ นะครับ แล้วก็วอแหวน วาวอโว วูเว วีวือนะครับ อ่ะออ่างก็ข้ามไปนะครับ เพราะถือว่ามันอยู่ในกลุ่มเสียงสระนะครับใน อี พี หนึ่งนะครับ แล้วก็ฮอนกฮูกก็ห้าฮอโฮ ฮูเฮ ฮีฮือนะครับ โอเคอ่ะอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ฝึกการเปล่งเสียงมาจากปากนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะให้เสียงดังมาจากปากใช้ลมจากท้องดันมาที่ปากเลย แล้วก็เปล่งเสียงดังๆนะครับ โดยไม่เค้นที่คอนะครับ ก็ยอยักษ์นะครับ ก็ย่า ย่อ โย ยูเย ยี่ยือนะครับหอหีบก็หาหอโห เห หีหือ นะครับวาแหวนว่าวอโว วูเว วีวือ นะครับ แล้วก็ฮอนกฮูกก็ห้าฮอโฮ ฮูเฮ ฮีฮือนะครับ การฝึกเปล่งเสียงดังๆก็ช่วยให้การควบคุมกล้ามเนื้อในการเปล่งเสียงมันอยู่ที่ปากทำได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ ออกเสียงคำในกลุ่มนั้นได้ง่ายนะครับอ่ะอันนี้ลองมาเป็นประโยคนะครับที่ใช้ในการฝึกนะครับ อย่างยอยักษ์นะครับ อ่ะก็ใช้ประโยคนี้นะครับย่ายิ้ม ยั่วเย้า ยียวน ยิ่งใหญ่ ยามเย็น ยะเยือก ยูยง ยืนยาวนะครับ อ่านี่มันง่ายก็เลยแต่งได้ยาวหน่อยนะครับอ่าหอหีบนะครับ หาเห็ดหอมห่างหายให้หัวหินนะครับ วอแหวนนะครับ ว้าววับว้าววิบวับวิ่งวนเวียนวังวนนะครับอ่ะนี่ก็คือเป็นตัวการฝึกตัวประโยคนะครับ ที่ช่วยในการออกเสียงพยัญชนะในกลุ่มนี้นะครับ ใช้เปล่งเสียงมาจากโพรงหลังของปากนะครับ คราวนี้ก็ลองมาฝึกการเปล่งเสียงดังๆให้คล่องขึ้นนะครับ การฝึกเปล่งเสียงดังๆเนี่ยมันช่วยยังไงนะครับ ก็จะช่วยให้ เรามีการควบคุมกล้ามเนื้อในการเปล่งเสียงที่ปากทำได้คล่องขึ้นนะครับ เพราะว่าในโรค Spasmodic Dysphonia ปัญหาคือมันจะมีการใช้ตัว กล้ามเนื้อในการเปล่งเสียง มันจะมาใช้กล้ามเนื้อคอในการช่วยในการเปล่งเสียงเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเปล่งเสียงโดยใช้แค่กล้ามเนื้อบริเวณปากในการเปล่งเสียงเนี่ย มันก็จะช่วยให้ กลไกการพูดมันกลับมาเป็นปกติได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า อันนี้การเปล่งเสียงดังๆมันจะไม่ใช่การตะโกนนะครับ การเปล่งเสียงดังๆก็คือลมมันมาที่ปากแล้วปากทำตัวเป็นตัวขยายเสียงนะครับ โดยที่เสียงดังๆได้ โดยที่เราไม่ต้องใช้การเค้นเสียงจากคอเพื่อใช้การตะโกนนะครับ มันจะต่างกันนะครับยังลองใช้ประโยคในกลุ่มนี้ก็ได้นะครับ ผมจะลอง อ่านแบบเสียงดังๆดูนะครับ ใช้ประโยคเดิมนะครับย่ายิ้มยั่วเย้ายียวนยิ่งใหญ่ยามเย็นยะเยือกอยู่ยงยืนยาวนะครับอ่ะหอหีบนะครับ หาเห็ดหอมห่างหายให้หัวหินนะครับ ว้าววับว้าววิบวับวิ่งวนเวียนวังวนนะครับอ่ะถามว่าผมใช้ตะโกนหรือเปล่าผมไม่ได้ตะโกนนะครับแต่ผมใช้การเปล่งเสียงดังๆมาจากปากนะครับ อ่านี่ก็คือเป็นลักษณะที่บอกนะครับว่าการฝึกแต่ละอย่างมันก็จะมีลักษณะเฉพาะต่อโรคนั้นๆนะครับ ในโรค Spasmodic Dysphonia สิ่งที่สำคัญก็คือต้องใช้การ พยายามฝึกการเปล่งเสียงมาจากปากโดยใช้กล้ามเนื้อส่วนที่ถูกต้องในการควบคุมเสียงก็คือกล้ามเนื้อบริเวณช่องปากนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่มีปัญหาในคนที่เป็นโรค Spasmodic Dysphonia คือใช้กล้ามเนื้อที่ไม่ถูกต้องในการออกเสียงนะครับ เพราะนั้นเหมือนสมองเราไปจำให้ใช้กล้ามเนื้อคอมาช่วยในการออกเสียงเยอะ เพราะนั้นเราต้องแก้ไขโดยการ ปรับการทำงานของกลไกการพูดให้มันมาอยู่ที่ปากนะครับ มันก็จะทำให้กลไกการพูดเป็นปกตินะครับ